ความภาคภูมิใจของ MEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงคุณผู้ชม ในฐานะรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้รับผิดชอบระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรีและสมุทรปราการนะคะ กับ 3 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ตอกย้ำการเป็นผู้นำบริหารองค์กรภาครัฐ ที่พัฒนาขับเคลื่อนประเทศไทย หัวใจของความสำเร็จคืออะไรติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ภายใต้การดำเนินงานของนายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง ตอกย้ำความสำเร็จในด้านการดำเนินงานพัฒนาศักยภาพความมั่นคงระบบไฟฟ้า ให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้าด้วยความสะดวกรวดเร็ว พร้อมที่จะบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้ายังมีประสิทธิภาพ ด้วยรางวัลผู้บริหารแห่งปี CEO Thailand Award 2023 ใน 2 สาขา คือสาขาผู้บริหารองค์กร ด้านส่งเสริมและพัฒนาบริหารองค์กร ภาครัฐ และสาขาด้านส่งเสริมพัฒนาสังคม และประเทศชาติ รวมถึงรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ Top Brand Award 2023 ที่จัดโดยชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย และสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
CEO Thailand Award และรางวัล Top Brand Award 2023 ที่เราได้รับมาเนี่ยเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือกันหลายหลายหลายส่วนนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพนักงานของการไฟฟ้านครหลวง ถ้าปราศจากทุกท่าน เราไม่สามารถที่จะส่งผลงานดีๆ ส่งบริการดีๆ ส่งระบบไฟฟ้าดีๆ จนคณะกรรมการที่ประเมินรางวัลเนี่ยได้มองเห็นเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการได้รับรางวัลนี้แล้วเนี่ยเราจะรักษามาตรฐานของการบริการในปีที่ผ่านมาเนี่ยจากรางวัล 3 รางวัลนะครับ ท่านได้เห็นในเชิงประจักษ์ว่า การบริการของการไฟฟ้านครหลวงมีการพัฒนาขึ้นอย่างไร อย่างเช่น งาน APEC 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นผลงานเชิงประจักษ์ว่าพวกเราสามารถที่จะดูแลระบบไฟฟ้าให้กับงานขนาดใหญ่ได้ ระบบไฟฟ้าเนี่ยคุณภาพจะมีเสถียรภาพมากขึ้น ตอนนี้เราเป็นที่ 2 ของอาเซียนนะครับ เรื่องของการบริการผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสัมผัสเราได้เลยว่าตอนนี้เรา go digital เกือบ 100%นะครับเรามีแบรนด์ใหม่คือ Ken by MEA ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซล่าเรื่องของ EV ตู้ charger รถ EV ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่การไฟฟ้านครหลวงได้ และสิ่งใหม่เลยก็คือเรามีบริษัทในเครือนะครับ MEA Smart Energy Solution คือเป้าหมายของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยอยู่ที่การเป็นองค์กรทางด้านความยั่งยืนคือ Sustainability Energy Utility เรามีการดูแลชุมชนรอบด้าน
ทั้งนี้ MEA พร้อมขับเคลื่อนองค์กรในอนาคตตามวิสัยทัศน์พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร แบบองค์รวมทางด้าน Healthy Living ใส่ใจสุขภาพ Resilient Cities เมืองที่รองรับการปรับตัว Business Opportunities เป็นเมืองแห่งการสร้างโอกาส Eco Urban Living วิถีชีวิตเชิงนิเวศ และ Digital Leads เป็นเมืองแห่งดิจิทัล เพื่อก้าวสู่การเปลี่ยนผ่านในยุค Digitalization พร้อมทั้งยกระดับความมั่นคงของระบบไฟฟ้า และการบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน และสร้างความยั่งยืนให้กับสังคม สิ่งแวดล้อม และประเทศชาติต่อไป